ลำน้ำอีกแล้ว
โอ้โหพอดีรถเลยพี่หมาย โหของเขาว่าพอดี คันนี้ก็ต้องปีนนิดๆปีนซ้ายไว้ปีนซ้ายไว้หน่อยนึง ปีนซ้ายไว้หน่อยนึงเฮ้ยมากไป ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวดีด ค่อยๆ นี่เอา ฟางมาลงกันลื่นให้ด้วยนะ ล้อตรงล้อตรงล้อตรง ล้อตรง ล้อตรง ล้อตรงล้อตรง อ่ะอีกนิดนึงโอเค อ่ะไป ไปไปไป ลงใหม่ลงใหม่ ลงมาอีกลงมาอีก เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวข้างหลังไม่ขึ้น อย่าปั่นอย่าปั่น
มองหลังมองหลังนะครับ ผมมาก่อนเลย
มามามา มาตรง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 มา ตรงมาอย่าปั่นอย่าปั่นค่อยๆขึ้น บิดบิดพวงบิดพวงมาลัยขึ้นแล้วบิดพวงมาลัย
ไปไปไปขวาหน่อยเลยครับไปขวาหน่อยเลย
มาเลยมาเลยเลย